คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีความรุนแรงและฉาก jump scare โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม โดยเฉพาะผู้ที่มีอาการแพนิคหรือผู้ที่เป็นโรคหัวใจและผู้สูงอายุ
เอากดอีกแล้วอุ้ยเดี๋ยวเจออะไรแบบเมื่อกี้อีกแล้วปะเนี่ย
เตรียมใจไว้เลย
ไหนในนี้
สภาพ
มีใครไหมจ้าโอ้ยเอ้ย
อะไร
เอ้ย
อะไร
ตกมาไหนไม่รู้
อยู่ไหน
ตกมาข้างล่างอ่ะ โอ้ยโอ้ยจะตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายจริงจะตายจริงจะตายโอ้ย
อยู่ไหน โอ้
อ้าวแต่ของไม่หาย
อ้าว ของไม่หาย ของไม่หาย
อ๋อโอเค
แล้วเมื่อกี้เข้าไปได้ไงอ่ะ
เมื่อกี้อ่ะคือแบบเดินมาตรงเนี้ยแล้วก็ตกเลยอ๋อมันมี pressure plate นั่นเลยอ่ะ เนี่ยอ๋อมันเป็นแบบอันเนี้ย
อ๋อ
เนี่ย pressure plate แล้วก็น่าจะเป็นอะไรข้างล่าง
ลองลองกระโดดไปดิ
โอ้โอ้โหไม่ทันตั้งตัวเลย
มันต้องไปไงอ่ะ มันต้องมีอะไรสักอย่างสินะ
โอเคข้ามมาแล้วเอ้าประตูปิดเปิดไม่ได้อีกอ๋อเปิดได้
หรือมันต้องลงไปข้างล่างอยู่แล้ว
ข้างล่าง
อ้าว กลับมาที่เดิม
เอ๊ะ เอ้า
เอ้า ต้องยังไงอะเนี่ย
โถ โดด
ตก
วิ่งแล้วโดด เอ้ามันต้องใช้โมเมนตัม
อ๋อ โมเมนตัม ไอ้
yes yes
เอ
<coughs>
อ เออ เออ ลำบากนะ
ฮึบอ้าว
เฮ้ย โอ้ย โอ้โห แล้วเราต้องอีกนานแค่ไหนกว่าจะข้ามไปได้เนี่ย
อ๋อเนี่ยได้ละโอ้โหแล้วมันอะไรเนี่ย
<laughs> จะตายแล้วเนี่ย
อุ้ยได้ละ
ได้แล้วเหรอ
ไหนกล่องนี้มีอะไร stone button place one green wool แล้ว
ไปถึงฝั่งแล้วเหรอ
green wool อยู่ไหน
What? ตายแล้วเนี่ย
อ๋อแล้วนี้ก็เปิดไม่ได้อะไรเนี่ย
ที พี
หรือว่าอ๋ออยู่ข้างล่างนี่ปะ
เอ้า แล้ววาร์ปก่อนทำไม ยังไม่เอาขึ้นเลยก็วนเลย
นี่ไงนี่ไงเราต้องเอาปุ่มมาวางตรงนี้
อ่ะ อ่ะ วางวางวาง อ่ะ
อะไรอะ What is that thing? It looks an eye
What is this thing? Is it like what?
นี่ไงเนี่ยโอ้ เอ้ย ห่วย
ที่ตามหา
อะไรอ่ะแค่จ้องแค่จ้องตาเมื่อกี้
จ้องอะไร
ตายเลยอ่ะ
เฮ้ย ขอลองอีกรอบดิ
มันมีตาวางอยู่บนกำแพงอ่ะเห็นปะโอ๊ย
<laughs> เดี๋ยวนะ ยังไม่ทันเห็นเลย
จะไปมองมันทำไมล่ะ
ยังไม่ทันเห็นเลย ขอดูก่อน อยากเห็นอ่ะ
ไม่ไม่หยุด ลดเสียงกัน
<laughs> ไหนอะ ตายอยู่ไหน
ฮะ
ตายอยู่ไหน
มันติดอยู่ตรงกำแพงอ่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
เออนั่นแหละ
<laughs> เสียงหนักกว่าเดิมอีก
โอ้ยปวดหูเจ็บหูเลย
จริงเหรอ
เสียงดังเกิน
ลดเสียงดิลดเสียง
โอ้รถจนโอ้ยไอ้นี่ก็ขยันจังเลยล่ะ มันจะได้ไปไหนไหมเนี่ยวันเนี้ย
ไม่น่า ไม่อยากรู้มันทำได้ไงอ่ะเจ๋งเนาะอ่ะพอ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 
พอเหอะ พอเหอะ พอเหอะ
อ่ะอ่ะมีมีมีท่อระบายน้ำอีก
ประตูตรงนู้นไปได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้ไปเข้าไปเข้าท่อระบายน้ำจะจบจะได้ไม่ต้องเจอตาเมื่อกี้ละ
ประตูนู้นปะ แล้วข้างนอกมันทะเลาะอะไรกันอ่ะ โอ้มี pressure plate อีกแล้ว
หยาน ปิดตาแล้ว
จะเกิดอะไรขึ้นไหม
อ๋อไม่มี
มันจะเกิดอะไรขึ้นไหมเตรียมดาบไว้เลยนะเตรียมดาบไว้เลยนะ
ไม่มีอะไร
เฮ้ยโอ้โอเราเจอกองโจรแล้วล่ะ
อะไร อ๋อ
ถอย
ไม่ได้ยินเสียง
ไปก่อนเลย เฮ้ยถอยไม่ได้ด้วยแย่ละ
ก็เลยไม่รู้มีตัวอะไรไหม
เราเราแอบซ่อนทีนี้ไหมน่าจะเป็นการต่อสู้ที่ขี้โกงดีนะ โอ้ยโดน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 
โอ๊ยโอ้โห
ถอยไปก่อนถอยไปก่อน
เจ็บ
ถอยไปเออถอยไปถอยไป เป็นการต่อสู้แบบกองโจรเนี่ย <laughs> สรุปใครเป็นโจรกันแน่นะเราเนี่ยเป็นโจรที่แท้จริงนะครับคุณผู้ชม <laughs> ก็คือฆ่าแบบโอ้โหเอาออกมาได้ละ ปลอดภัย safe ที่นี่ก็มีตัวอะไรเนี่ย skeleton แล้วก็ไม่รู้นะฮะ
โปสเตอร์
อันนี้เป็นพวกอะไรนะ
Escape the Sewer
เป็นพวก creature ที่จะถูกเอามาทดลองอ่ะ escape น่าจะเป็นทางนี้ปะ
นี่เราจะ upstairs by the chest where I got that buttons I
ว้า
เออเฮ้อทำไมมีแต่อะไรแบบนี้เนี่ย
ทำไมอ่ะเอ้ยแต่ออกได้แล้ว
เออไม่เราต้องกลับไปทาง ที่ได้ปุ่มเมื่อกี้มันบอกให้กลับไป
เหรอ
ใช่ โอ้ยห่วย
ที พี แล้วนะเริ่มเริ่มไม่ไหวแล้วนะ แต่ชอบอ่ะชอบพวกอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
โอ้ย
ถอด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  ชอบชอบเขาเรียกอะไรไอ้ที่มันคือคำเดทเมื่อกี้อ่ะ <laughs>
ไม่ชอบตกใจ
เผอิญว่าแบบ เปิดเสียงเกมไม่เบาไงมันก็เลย
เสียงดังมากอะ
ก็เลยไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ไง
อ๋อ
เออ
โอเค โอเคเลย
<laughs> ชัดเจนยัง
คือเปิดเสียงเบาแล้วมันแบบมันไม่ได้ยินเสียง monster
อ๋อ <laughs> ขำอ่ะโอ้ยตาย
โอ๊ย อ้าว
Hit the ground too hard สภาพ ได้ยังเนี่ย
ขาหักแล้ว เออว้าวเข้ามา
เอาวาร์ปละ
เอ้ย
ได้แล้ว
อ่ะโอเคไม่มีทางอะไรไปปะทีพีไปหน่อย อ้าว
เอ้ยกดผิด
เอา
ผิดผิดผิดเอาไว้เอาไว้เอาไว้
สาบไปได้
เออดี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 เออ ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไหนบันไดอะไรไม่เห็นมีเลย
ข้างหลังนี้ป่ะนี่นี่นี่ข้างหลังนี่ไง
เนี่ยเหรอ อ่า
แหม
โอ้โหเขากดอีกละโอ้ยเดี๋ยวเจออะไรแบบเมื่อกี้อีกแล้วปะเนี่ย
เตรียมใจไว้เลย
โอ้ยทำไมเจอแต่อะไรแบบนี้อ่ะโอ้ยไม่ไหวแล้วนะ ก็เกิน ไม่ให้ใช้ชีวิตเลยเนี่ยเดินไปนิดเดียวก็ตาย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 
เมื่อกี้ไปเจอดวงตาเต็มๆเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
โห
มันคือตาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ จะไม่ทนแล้วนะ จะไม่ทนแล้วนะ
เราวางบล็อกไปเลยไหม
เออใช่ไหมวางไว้ปะ วางไหม
วางสักแบบบล็อกเดียวพอเอาไว้แบบ ตรงนี้ตรงนี้
เบดร็อก มันไส้วางมันเหลืองไม่เหลือง เดี๋ยวนะ
โอ้โหอันนี้ก็เกิน
อ้าวทุบไม่ทุบเอาเดี๋ยวมันรู้กันเออ เล่นกับใครไม่เล่น
โอเคอย่าไปทางเมื่อกี้นะอ่ะ
เฮ้ย ทางใหม่ทางใหม่
โอ้ยมันมีกี่อันนักหนาเนี่ย
มันมีดวงตากี่อันเนี่ย
แล้วเสียงก็โอ้โห ไม่ไหวละ
เขาถึงบอกไงว่ามันเป็น horror map
เอาเหรอมันบอกเหรอเป็น horror เหรอ
เออมันเป็น horror map
เอาจริงปะเนี่ย
เออ เฮ้ย เอ้ยขนาดไม่ได้จ้องตา ทำไมอ่ะ
หรือว่ามันแค่แบบอยู่ในรัศมีก็โดนนี่เหรอหรือแบบโดนหรือแบบขยับไปโดนนี่ปะ
น่าจะเป็นรัศมีมากกว่าปะเพราะว่าถ้าถ้าพูดในแง่ความเป็นจริงอ่ะมันไม่น่า
เอ้ยแต่เมื่อกี้อ่ะเราเราเข้าไปในห้องนั้นเราแบบเราแค่อยู่ใกล้ๆนิดเดียวเราก็ตายแล้วมั้ง
เพราะว่าถ้าในความเป็นจริงแล้วมันไม่น่าที่จะแบบ แค่มองแล้วมันก็ตายได้อะไรอย่างเงี้ย เตรียม horror ไว้นะเฮ้ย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 ได้แล้วได้แล้ว
อุ้ย
ไม่ตายไม่ตาย เย้ รอดอยู่เฮ้ยทางไหนทางนี้วะ
มีความสุขมันคงไม่มีตัวอะไรในนี้แล้วเนาะ
ออกมาสู่หญ้าสีเขียว
แต่สักทีได้กลับสู่โลกภายนอก
ที่ไหนเนี่ย เย
อ๋อเรากลับมาข้างนอก้ที่เดิม เออดีขึ้นเยอะ
แต่เดทนี่คือน่ากลัวมากนะ
ชีวิต เสียงก็ดังดัง
Return to Dustin แล้ว Dustin อยู่ไหนอะ What do you see?
อืม
บัณฑิตนะก็คือนักศึกษาที่จบใหม่นะฮะ
คุยกันเยอะอีกละ
ไม่ใช่ คนละบัณฑิต <laughs> เออนะ มีบัณฑิตนะฮะที่ trap to undead monster อ่ะบลาบลาบลานะพูดไปนะฮะ
โอเปร่าเฮาส์
ก็เราให้ทำการสืบสวนไปที่เรียบร้อยให้กับคุณลุงหน้าบึ้งคนนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็รับเงิน โอ้โห ไม่
เอ๊ะได้ร้อยคอยเองอะ
ไม่เห็นคุ้มเลย
คุ้มไหมเนี่ยตายไปตั้งกี่รอบ
เออ อ้าว ตายเลย ลุงนี่ตายเลย
อ้าว
เออ
<laughs> หายตัว
ไอ้ลุงนี่ตายเลยอ่ะ เดี๋ยวนะเราไปที่ อ่ะ City Hall กันใหม่นะฮะ แล้วก็ไปรับภารกิจกันใหม่เนาะนี่มาดูกันซิภารกิจเราจบหรือยัง อ้าวยังเหรอ ภารกิจนี้ไม่จบเหรอ
โอ้อันนี้มันอันต่อไปแล้วนี่
อ้าวเหรอ แต่มันคือภารกิจอันเดิมนะหมายถึงว่าเลขเดิมอะ
เออ อ่ะ
Greetings อ้าวอีดัสตินเองยังอยู่อีกเหรอ
นี่มันอันที่สี่ไม่ใช่เหรอ
อ้าวฝนตกอีกแล้วครับ อ้าวทำไมออกได้อ่ะ อ๋ออ๋อเออ
โดด
จะโดนเนี่ยดีเลยอ่ะอ่ะไปที่ Opera House
Go to the Opera House
เราจะได้ฟังเพลงด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวมาลุ้นกันนะฮะลบลบลบ
ไปทางนู้น
ห้าสามแปดไปทางนี้
เลี้ยวขวาแล้ว
แล้วก็ลบเจ็ดสี่ไปทางนี้ โอ้โอ้โอ้มีฟ้าผ่าด้วยแย่ละ
เรา
เดี๋ยวเราปะ
ลบห้าแปดลบห้าแปดห้าเก้าห้าเอ้ยลบห้าแปดห้าลบเก้าห้า
จะถึงแล้วเดี๋ยวชาติเนี้ย
ไปไหนแล้วเนี่ย
ไปทีพีเถอะ
อ๋อโอเค
อ่ะ เข้าไปเลยไหม
ไปเลย
โอ
เอ้ย้
crap โอ้ย creeper
เอ้ย อู้
โอ้เฮ้ยนี่ไงมันมี spider โทษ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 โอ้
โอ้
crap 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 oh my goodness
โอ้ โอเปร่าตรงไหนวะเนี่ยเอาอะไรมาโอเปร่าเอ่ย
อ้า โอ้ไม่คลาสสิกเหมือนที่คิดเอาไว้เลย
โอ้โหโอเปร่าแบบใด
โอเปร่าแบบใดอ๋อ
อุ้ยได้
พระเจ้าช่วยบอกข้าที
ตายตายแน่
เฮ้ยแต่ก็ยังดีที่มันเกิดที่เดิมปะ
เออจริงของไม่หายด้วย
ปึ๊บ ปกตินี่เล่นเอาชีวิตรอดไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยเนี่ยหมายถึงว่าไม่เคยแบบจริงจังในการฆ่าขนาด
อุ้ยอุ้ยระเบิดสวยมาก
ระเบิดสวยปะ
เอฟเฟกต์ระเบิดสวย
อ๋ออ๋ออ๋อเราควรจะมีชุดเกราะแล้วปะ
อือหือยังอีกยังไม่หมดอีก
แต่เราต้องสร้าง campsite ก่อนเพื่อที่เราจะได้แบบ travel เร็วๆอะไรอย่างงี้ ไม่ต้องเสียค่าเดินทางครั้งละร้อยไอไอไอฮัสฮัสกี้นะฮะไซบีเรียนฮัสกี้โอเค
จริงจริง
อ่ะ ไปไหนต่อ
โอ้ยโอ้ย
โอ
มันเย้อะจังเลย
โอ้ยใหญ่ใหญ่สวยสวย Opera House เยี่ยมเลิศ
อืม
ว้าย
มีเจ็ดสองเลยโอ้ย
เข้าใจแล้วทำไมมันถึงเรียกว่า Opera House
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เข้าใจยัง
โอ้ยอุ้ยไฟไหม้
ฝีมือดาบเราล้วนๆเลยอ้าวแล้วมันยิงมาจากไหนอะอ๋อ
เออสักที
โอเค อ่าฮะ
ไม่หมดสักทีเนี่ย
มีตรงไหนอีกอะหมดแล้วปะ
มีเสียงอยู่เลยปะ
มันเข้าไงอ่ะ เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
ดูง่วงนอนนะ โอ้หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าไซบีเรียนฮัสกี้โอ้สเตรสหวัดดีจ้าสวัสดีจ้าไซบีเรียนฮัสกี้จ๋า
<laughs> โอ้โอ้โอ้ มันจะมีตัวอยู่ในห้องน้ำไหม
อ่า แอบส่องในห้องเอ้ยมันมีรีเวอร์อะ
ไม่มี
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
หนึ่งทับหก lever flip มันมีรีเวอร์แอบซ่อนอีกเหรอเนี่ย
เฮ้ย โอ้โหเราต้อง
ส้วม ทำซะน่าเกลียดเลย
ทำ quest ไม่พอต้องมาหาริเวอร์อีก
แย่ละ โอ้ย แต่โอเปร่าสวยเนอะ มาเดี๋ยวเราจะร้องเพลงให้ฟัง Let it go
ขอขออนุญาตรีบออกคนแรก ขายบัตรทิ้ง
<laughs> แรงมาก โอเคเราต้องขึ้นชั้นสองปะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อน Women Rest Room เข้าไปยังอ่ะ
โอ้ยข้างบนโอ้ข้างบนโอ้ข้างบนโอ้ตัวอะไรไม่รู้เต็มไปหมด
นี่เหรอ ไหนไหนไหนขึ้นยังไง How to get up there ฮัลโหล
โอ้ย skeleton ยิงปืน
skeleton ยิงตูด เออ
โอ้
โอ้คลิป ฮัลโหล ฮัลโหล creeper
โอ้ยนี่ก็ขยันยิงจังเลยล่ะ
เราควรจะปิด พี วี พี เนาะถ้ามันปิดได้นี่จะดีงามมากเลย
จริง ที่ตายเนี่ยไม่ได้ตายเพราะ monster เลยตายเพราะตีกันเอง
เออเออนี่ไงรีเวอร์เปิดเลยจ้า
นี่ไงริเวอร์
อ้าวทำไมเปิดแล้วไม่ไม่เห็นขึ้นเลยเลย
เอ้าไม่เห็นไม่เห็นขึ้นแชทเลย
เออทำไมอ่ะ
เฮ้ยแมงมุม
รีเวอร์ปลอมปะเนี่ย รีเวอร์ปลอม by อิพิซซ่า
แต่มันมีเสียง
ว้าย
โอ้ย เออมีตายอยู่ในห้องอ่ะ
จริงเหรอ
จริง อย่าไปเข้านะ
ปิดประตูไว้
ห้องอยู่ฝั่งนั้นฝั่งนู้นปิดประตูไว้ก่อนห้องไหนวะ
<laughs>
นี่นี่ห้องนี้อย่าเข้าห้องนี้อย่าเข้าปิดไว้เลย
ปิดปิด <laughs>
เอ้ยห้องนี้เหรอห้องไหนวะ ไม่ดีห้องฝั่งนู้น
ปิดไปแล้ว อย่าเปิดนะ
ลดเสียงกัน อย่าจะเออ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ตกใจทุกห้อง
เป็นแบบฮอ r เรอร์จริงๆเนาะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วนะปิดเสียงเลย
ปิดเถอะ <laughs> ก็บอกให้ลดเหลือสัก
คือแบบ มันไม่ได้มีอะไรตกน่าตกใจเลยเท่าเสียงที่มันออกมา
เก้า เปิดเสียงให้เหลือสักเก้าปะ อ๋อพวกห้องห้องที่มันไม่มีป้ายเขียนเนี่ยน่าจะเป็นห้องที่เข้าไม่ได้ปะ
ฮะ เออเป็นไปได้
เอ้ยนี่ไงสถานที่ที่ president ของสหรัฐเคยโดนยิงด้านหลังตาย แต่จำไม่ได้ว่าใคร <laughs> เอาโยงเหตุการณ์ประวัติศาสตร์อีกอะโอเค แต่ว่าเป้าหมายของนะ <laughs> โอเค so for for everything suspicious แปลว่าเราต้องหา river ให้ครบอะแต่ว่าเราจะไปหายังไงเนี่ยสิ
เฮ้ยขอเจออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แบบเมื่อกี้อ่ะ
<laughs> ว้าย
โอ้ย
ปิดแบบทั้งหมดเลยปะ Master Volume เลยปะเฮ้ยตูม
อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้ศูนย์เปอร์เซ็นต์อันนี้ออฟละ
อ่ะมันไม่ระเบิดอีพิกซ่าด้วยแฮะ
โอ้ยไม่เมื่อกี้เป็นห้องที่แบบไม่มีป้ายเนี่ยนะแปลว่ามันมันไม่น่าเกี่ยวแล้วว่าไหนมีป้ายไม่มีป้ายมีป้ายมีชื่ออะไรเงี้ยมันน่าจะแบบ
ทุกห้อง
ทุกห้อง
ที่ไม่มีชื่อดีกว่าไหมมันจะครอบคลุมถึงห้องที่มีป้ายแต่ไม่มีชื่ออะใช่ปะใช่เถอะ
โอ้ยถ้าถ้าสมมติแบบมันเป็นงั้นที่คือเราเข้าไม่ได้สักห้องแล้วก็ไม่ไม่เหลือห้องอะไรให้ไปแล้ว
นั่นดิเอาไปนว่ารู้สึกว่ามันจะเป็นห้องที่แบบเปิดประตูเข้าไปแล้วมันมืดอะห้องนั้นก็คือเข้าไม่ได้เออนี่ไงรีเวอร์อ้าวโยกไปแล้วเหรอ
ไปไปแล้วอะ
แต่ไม่ขึ้นข้อความอะไรเนาะแต่ไอห้องพวกเนี้ยห้ามห้ามเข้าไปก็คือตาย
โอ้ย ถ้า ถ้าจะเปิดก็บอกไปก่อนจะทำใจรอ
<laughs> เราต้องไปหารีเวอร์ที่ไหนอีกอะ
ห้องก็เข้าไม่ได้เข้าไปก็ตาย
ห้องนี้ยังไม่ได้เข้าเฮ้ยเจอแล้วอีกอันหนึ่ง
อ๋อ มันไม่เห็นขึ้นแชทเลยอะ
ใช่ไหมถ้าอย่างเงี้ยจะรู้ได้ไงว่าเปิดไปกี่อันแล้วอะ
เออนั่นดิ
โอ้มีสัตว์ประหลาดอีกด้วยแฮะเจออีกอันด้วยโดนยิงพวกเจอริเวอร์อันแล้วกดปีกการแล้วก็ไม่รู้อะอันนี้เข้าไปยังจะมีริเวอร์ซ่อนอยู่น่าจะเปิดไปห้าอันแล้วปะคิดว่านะหรือเปล่า
ไม่ใช่สี่เหรอ
ห้าหรือเปล่า
เหรอ
น่าจะ
อันเดียวสองอัน
นี่ไงเจอละเฮ้ยนี่ไงเจอ ครบแล้ว
Enter the projection room and open the sage curtain ไอห้องห้องคุมปะอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ๋อเออ ห้องคุมปะ
ตรงเนี้ยข้างหลัง
โอเค
อืม
เย่เล่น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 เย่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 
It appears the bandit destroyed the curtain mechanism I will have to
It appears I will have to get them myself
โอ้โห ต้องไปซ่อมเองอีกอะไรเนี่ย
อ่ะปะ ไปซ่อมกันเถอะ
เลิก
Welcome to your first boss ฮะ
อ่ะ
ฮะ
Shoot the buttons with your revolver
Your goal is to shoot the buttons with your revolver until they turn green. โอเค
ไปยิงเหรอ
ย้อย
อ่ะ
เดี๋ยวเรารีบๆยิงดิปิก
อ่าโอเคโอเค
โอ้ยแล้วมันเปลี่ยนรูไปเรื่อยๆด้วยอะ
อุ้ยมันปุ่มมันขยับได้ด้วยนะเนี่ยปุ่มมันไม่อยู่ที่เดิม อุ้ยอุ้ยจะตายจะตาย ตายแหละ
ตาย
ปุ่มมันวาร์ปได้อ่ะ
เออ กวนมาก โอ้ยตายละตายละ
โอ้โหแล้วใครมันจะไปทำได้วะอุ้ยนี่ไงได้เขียวหนึ่งละ
เออได้เขียวอันนึงละ
อ๋อมันปิดปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิดนี่หว่า ทำฝั่งนู้นอ๋อฝั่งนี้ได้ละโอเคครบละ
เย้ได้เขียวอีกอันละ โอเคตายก่อนตายก่อนตายก่อนฟรีชีพตัวเองก่อน
ไงอ่ะแล้วไงต่อฆ่าเหรอ
อันนี้คือยืนจ่อค้างเลยเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายตาย
โอ้ยมันไม่เขียวอ่ะ
อ๋อมีตรงนี้อีกเหรอ งงหมดแล้ว
เออเขียวแล้วเขียวแล้วอีกอันนึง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  อีปิกสู้สู้สู้ตายอีปิกไว้ลายสู้ตายสู้สู้
โอ้ยโดนยิงมัน
สู้สู้เขาสู้เขา
โอ้ยไม่สู้
อ้ายตายเออเออเออ ไฟ
โอ้ยอย่าปิดดิ
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไร ขึ้น
One more time and for that person โอ้ให้ทำมาอีกรอบเหรอ
เย้ครบแล้ว
ตลกละไม่
เอ้า อีกรอบเหรอ
มันให้ทำอีกรอบ
เพื่อ ให้ตายเถอะพระเจ้า เกิดมา
โอ้ยและรอบตัวก็มีแต่ตัวอะไรไม่รู้เนี่ย
เจอ skeleton เต็มหน้าน่ากลัวมาก เด็ด
ตลกมากไหม
เด็ดเด็ดมาลังพลังหมาน้อย
มีความสุขกับคนที่คนอื่นไหมเนี่ย
<laughs> เก่ากึกเลย
โอ้ยโดนยิงอีกละโอ้ย
โอ้ยพระเจ้าตายเถอะตัวหิน
โอ้ยร้อนร้อน โอ้โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยปิดทำมะเขือเทศอะไรมันฝรั่งก็ได้เย้ อ่ะอีกรูเดียว อีปิกสู้เขา
โอ้ยมันไม่ได้
อีปิกอีปิก
ไม่สู้
<laughs> สู้
ไม่
หรือเปล่า
ไม่สู้โอ้ยแล้วมันขยันยิงจัง
ลูกธนูหมดแล้วอ่ะ
โอ้ยยังยังไม่หมด
อ๋อเหรอ ไม่โดนอ่ะทำไมมันไม่เข้าอ่ะเดี๋ยวนะ
เลิกปิดดิ
เออได้ละ
เอ้ยได้แล้วเนี่ยโอ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยตัวอะไร
ครบแล้ว อะไรอ่ะบอสเหรอ เอ้าโหบอส
ได้ defeat
โอ้โหบอสตัวอะไรมาเนี่ย
then assist the state
บอสอะไรถือสองดาบนะฮะอ่ะโอเคอ่ะโอ้โหบอสโอ้อันนี้คือโรงละครของแท้เลยนะเนี่ย
อ้าว
อีปิกหลบดิหลบหลบหลบไปหลบหลบไปสักสักซ้ายเออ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 นั่นแหละโอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยม
แค่เนี้ย
very good อ่ะแล้วยังไงต่อ Defeat military and then access the stage
มันบอกให้
โอเคเราต้องเข้าไปข้างใน
อ๋อนี่ปะบันได
โอ้
ขึ้นนี้ปะ
ระวังเจอตายนะ
เปิดได้ไหมเนี่ย โอ้
<laughs>
โอ้ยอย่าปิดเสียงไปแล้ว
โอ้ stage สมจริงมากเลยเนี่ย
ปิดแบบปิดไปเลยอ่ะใช่
เอ้ย มีประตู มีประตูอีก
อุ้ยมีข้างล่างนี้ด้วยอ่ะนี่อะไรอ่ะมีตัวอักษรเลย A
ฮะ
calling card
เอ
คืออะไรอะ Leave the Opera House
อ้าว
เอามาแล้ว ก็ไล่กันนี้
Calling card with an A on it, same symbol as the one on the wall.
เลยดิ
It would be best if I hold on to this for future use. It is unknown at this point. ก็คือเราเจออะไรลึกลับเกี่ยวกับ Opera House แห่งนี้แล้ว แล้วเราก็ต้องรีบออกก่อนที่ตำรวจจะมาจับเราได้นะฮะ ไม่มีตำรวจหรอกพูดไปงั้นแหละ
โอ้
<laughs> ไปเราออกกันเถอะอีปิก
ไม่มีไม่มีตัวอะไรน่ากลัวเท่าตาที่มันอยู่ในห้องละ
อีกสักรอบไหมเฮ้ย แล้วมัน อ๋อ
อ้าวอ๋อ
โอเค
เอ๊ะได้แค่ร้อย
เอ๊ะ
ตายไปตั้งกี่รอบ
โอ้ยให้เราไปส่งยายังได้เงินเยอะกว่าอีกนะ
ไปขโมยน้ำยังได้เงินเยอะกว่าอีก เออจริงทำตัวเป็นโจรได้เงินเยอะกว่า
อะไรอ่ะ You just earn the achievement pay for completing quest four ว้าว
You just
ได้ quest four แล้ว
to earn อุ้ย
เอ่อ locking business unlock
Visit the Red Beacon
เฮ้ย ไป Red Beacon กันไหม in Acacia ไปปะ
จะได้เงินนี่
ไปซื้อไปซื้อแลนด์มาร์กกัน
เออเออไป
ไป แล้วแล้วแล้วรถไฟอยู่ไหนอะเวรกรรมละรถไฟ อะไรอะมันคืออะไรอะ
มันบอกว่าให้เอาของมาขาย
อ๋อ
เนี่ยแบบของแบบเนี้ยมันบอกให้เอามาขายก็
เออใช่ เราต้องซื้อ stick stick ไปด้วยนี่ใช่ปะ
ใช่
แต่ stick อะเราจะไปหาจากไหนอะ stick กับ flint อะ
อุ้ยแต่มันให้ sell a stack เลยอะมันต้องขายแบบ
นี่เป็นเซลล์
ขายเป็น stack เลยนี่หว่าโหขายเดียวก็ไม่ได้หยิ่งมาก
เออแล้วเราจะไปซื้อ stick จากไหนอะ
นั่นดิ
โอ้
มันต้องมีร้านหน่อยป่ะ
ร้านอยู่ไหน โอ้ นี่ไง sticks
เป็นหกสิบสี่อันอะ
เยี่ยมยอดนะฮะอ่าซื้อเลย ตืดตืดอ่า เงินอีพิกซ่าไหลเลย อ่ะ ซื้อ ซื้อ flint ด้วยซื้อ
อุ้ย
flint
มึงเดี๋ยวนะ
โอเคเอาโอเค
เราได้ของเท่ากันสองคนใช่ปะ
เอ้ย เราก็ซื้อแค่ครึ่งเดียวก็พอดิ
เราได้ campsite สองอันเลยนะเว้ย
แล้วก็ทำแค่ campsite สองอันเลยดิ
เออว่ะ ไม่แต่เราเออเราได้ campsite สองอันเลยสองที่
เลิศ อ่ะ คุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวเราไปเมืองอ่ะอุ้ย ไปอาคาเซียกันนะฮะ ตอนนี้เรามาถึงสถานีกลางบางซื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อาคาเซียอยู่ไหน อ่ะซื้อเลย
ไปเลยอ่ะไปดิ
เงินไมนไอซ่าน้อยกว่าอีพิกซ่าอีพิกซ่ายังให้ไมนไอซ่าออกคุณผู้ชมดูสิ
เอาเหรอเอาเหรอ ลืมดูลืมดู
เสียใจ
ไม่ทันดู
ไปดูฝนตกหนักเฮ้ยมันตกหนักกว่าเดิมปะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขากลับ
เฮ้ยมันตกหนักกว่าเดิมปะเนี่ย
ไม่ดู อายุอายุอะไรมั้งเนี่ย
โอ้ แล้วเรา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 ลงตรงนี้เราออกไงอะ อ๋ออยู่นี่อยู่นั่นชาชาลาอยู่นะโอเคโอเค เดี๋ยวขออนุญาตหาร้านขายครีมก่อน ต้องการเนื้อทอดด่วนเลยหิวมาก
มันไม่มี
Butcher มีแต่รอ
มันมีแต่
มีแต่รอมีแต่รอแล้วเมื่อไหร่จะ
อะไร เรา
ไม่เกี่ยวละ
แถม campsite
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไป campsite เดี๋ยวนะหาอาหารก่อนเฮ้ยแต่ที่นี่ไม่น่ามีปะ
เอ้ยซื้อของซื้อของ
มีปะ
เอ้ยไม่ใช่ซื้อของผู้ผิดขโมยของในบ้าน
ขโมยของ เออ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 
อุ้ยมีของเยอะเนี่ย Magic Seed Sugar
อุ้ย
อะไรเต็มหมด
gunpowder เดี๋ยวนะ บ้านนี้มี รูรั่วด้วยแฮะ มี string มีปีเตอร์โอเค เอ๊ว่าแต่ ที่นี่ไม่มีของเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไป campsite กันเลยท่านผู้ชม
นี้ ไปทางไหนอะ
ไปได้ไหม
campsite ไปทางไหน
teleport บอ
เอ่อโอเค
ไม่รู้อ่ะพิมพ์ไว้ก่อน <laughs> โอเคเราต้องข้ามทางม้าลายนี้ไปนะม้าลายก็แย่ละเฮ้ยเดี๋ยวนะไก่เนี่ย
มี มาอะไรมีทางรถไฟ
ไก่ ไก่เหมือนเปื้อนเลือดอะไรใดๆมา อย่าฆ่าน้องน้องเอาจะนะเออเดี๋ยวนะไก่ตามอยู่ข้างๆนี่นะ สนใจไปทำงานไหมไก่ไปทำงาน เค เอฟ ซี อ่ะสนใจปะ <laughs> โอเคไปเดี๋ยวไปหาสีฟ้ากันนะฮะแล้วเดี๋ยวเราโอ้ยไปเด้อโอ้แม่เจ้า โอ้ยแล้วมันเจอฝนอีกเนาะมันก็เลยดาบไฟไม่ทำงานงงเลย
โอ๊ย
โอเคมาเรามาก่อสร้างกันแล้วเราก็จะได้วาร์ปได้แบบรวดเร็ว
มืดเลย